สวัสดีค่ะ คลิปนี้คริสจะพูดถึงแอปที่คริสใช้ในการทำลายน้ำตกแต่งรูปภาพ ตกแต่งรีวิว แล้วก็ใส่ข้อความโฆษณาสินค้านะคะ หรือว่าทำวิดีโอที่ใช้บ่อยๆในการโปรโมทโพสต์ขายของออนไลน์นะคะสำหรับแม่ค้ามือใหม่หรือว่าคนที่ยังไม่ถนัดในการตกแต่งรูปนะคะ ก็ไปหาดาวน์โหลดมาไว้นะคะ ตัวนี้ก็จะเป็นหน้าจอนี้จะเป็นตัวแอปที่คริสใช้บ่อยมากนะคะ ตัวแรกที่พูดที่จะพูดถึงก็คือตัวแอป iWatermark นะคะ ตัวนี้จะเป็นแอปที่สำหรับใส่ลายน้ำใส่ชื่อ ไลน์ ไอ ดี ใส่ชื่อเบอร์โทร หรือใส่ชื่อสินค้าชื่อแบรนด์ของเรานะคะ ในรูปที่เราต้องการใส่รูปครั้งละเยอะๆ เวลาเรามีรูปที่ถ่ายรูปมาเป็น สิบยี่สิบ รูปแล้วนั่งพิมพ์ใส่ทีละรูปไม่ไหวเนี่ย ตัว iWatermark เนี่ยจะสะดวกมากเลย คือเราพิมพ์แค่ครั้งเดียวนะคะ มันจะไปโผล่ไปโชว์อยู่ทุกรูปเลยนะคะ ตัวนี้คือแอปสำหรับใส่ลายน้ำนะคะ ส่วนแอปที่ใช้ตกแต่งรูปนะคะสำหรับเพิ่มแสงนะคะ ทำให้ภาพคมชัดขึ้น เพิ่มเงานะคะ ทำให้ภาพดูดูดูเนียนขึ้นนะคะ ที่ใช้ได้ก็คือมีตัว Instagram นะคะ ตัว Photolus นะคะ Line Camera ก็ใช้ได้นะคะ ตัว PicsArt นะคะ แล้วก็ตัว Snapseed นะคะ ตัวนี้เป็นแอปที่ที่สามารถเรามาเอ่อเอามาตกแต่งรูปภาพได้นะคะ เดี๋ยวคิดจะพูดในคลิปหลังๆอีกทีหนึ่งนะคะ ส่วนแอปต่อไปนะคะที่จะพูดถึงก็คือตัวแอป Eraser ตัวนี้มีประโยชน์มากเลยในการตกแต่งรูปภาพตกแต่งรีวิวนะคะ เพราะว่า Eraser นี่จะเป็นตัวลบ เวลาเรามีรูปภาพนะคะ เราสามารถลบ background พื้นหลังลบส่วนที่เราไม่ต้องการออกจากรูปภาพนั้นๆได้ โดยไม่ไม่จำเป็นต้องเป็นมืออาชีพ ไม่จำเป็นต้องเก่ง Photoshop นะคะ ใช้แค่ใช้นิ้วลากๆถูๆแค่นี้นะคะ ก็ลบ background ออกได้นะคะส่วนตัวแอปที่ใช้ใส่คำใส่ข้อความนะคะ แอปใส่ข้อความสวยๆเก๋ๆนะคะ ใส่อันไหนได้บ้างนะคะ Line Camera ก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ตัว PicsArt ก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็ตัว Snapseed นี่ก็จะเป็นแบบเก๋ๆนะคะ ตัวเก๋ๆ ข้อความเก๋ๆอย่างเงี้ย ก็ใส่ได้หลายแบบเหมือนกันนะคะ ตัวแอปใส่คำเนี่ยจะเป็นข้อความที่แบบมีภาษาไทยหลายฟอนต์มากนะคะ จะเป็นฟอนต์ภาษาไทยเก๋ๆ เหมาะสำหรับที่เราจะพิมพ์รีวิวภาษาไทยนะคะนะคะ แล้วก็ตัว Font Tool นะคะ ตัว Font Tool นี่ก็เป็นแอปใส่คำเหมือนกัน มีลูกเล่นสำหรับใส่ข้อความใส่สี background ใส่ background ข้างหลังได้ ตัวนี้นะคะแอป Font Tool นะคะ สามารถใส่ข้อความ background ข้างหลังได้ แล้วก็ทำอะไรได้หลายอย่างเหมือนกัน และตัวอีกตัวหนึ่งที่ใช้บ่อยๆสำหรับเวลาเราที่ต้องการโพสต์ลง Instagram นะคะ ก็คือตัว No Crop No Crop นี้เหมาะสำหรับเวลาที่รูปมันมีความความสูงหรือความยาวของภาพมากๆเนี่ย เพราะว่าปกติ Instagram เขาจะมีข้อจำกัดของเขาในการโพสต์รูป เมื่อก่อนเนี่ยจะโพสต์เป็นได้เฉพาะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ ตอนนี้ให้ขยับขยายขึ้นมานิดนึง แต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะกว้างมากหรือยาวมากนะคะ ตัว No Crop เนี่ยก็จะสามารถให้เราโพสต์ภาพได้ตามขนาดภาพจริง แล้วก็แชร์ลงใน Instagram ได้ตามขนาดจริงได้เลยนะคะ ตัวนี้สะดวกมากนะคะ ส่วนสองตัวข้างล่างนี่จะเป็นเรื่องของการอัดวิดีโอแล้วก็การตัดต่อวิดีโอนะคะ ซึ่งในเรื่องของวิดีโอเนี่ยจริงๆแล้วตัวแอปอื่นๆนะคะ อย่างเอ่อ Photolus หรืออะไรเงี้ย ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะคะ โอเค อันนี้คือมาแนะนำแอปคร่าวๆเบื้องต้น ไปสามารถสามารถไปดาวน์โหลดได้ที่ App Store แล้วก็ Play Store นะคะ แล้วเดี๋ยววันหลังเนี่ยจะมาอธิบายในแต่ละตัวแอปวิธีใช้แล้วก็เอ่อเจาะลึกลงไปในในแต่ละแอปอีกทีหนึ่งนะคะ ถ้าอยากรู้เรื่องการตกแต่งหรือการเอ่อเอ่อแต่งภาพแต่งรีวิวหรืออะไรอย่างนี้นะคะ คอยติดตามดูค่ะ เพราะว่าทีมคิดมีอะไรเด็ดๆอีกเยอะเลยนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ